ดีพร้อมโชว์ผลสำเร็จปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปั้น สองร้อยห้าสิบ ผู้ประกอบการชุมชนสู่ตลาดพรีเมียม ผ่านงาน Village for All ยกระดับสินค้าท้องถิ่นเพิ่มมูลค่าเศรษฐกิจฐานราก ปิดฉากลงอย่างงดงามสำหรับกิจกรรม Village for All จัดโดยกองพัฒนาอุตสาหกรรมชุมชนกรมส่งเสริมอุตสาหกรรม หรือดีพร้อม ณ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ ระหว่างวันที่ สิบสองถึงสิบสี่ กันยายนที่ผ่านมา โดยงานนี้สะท้อนถึงความสำเร็จของนโยบายพัฒนาผลิตภัณฑ์ชุมชน ที่มุ่งเสริมความเข้มแข็งให้ผู้ประกอบการท้องถิ่นไทย ผ่านการสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์ตลาดพรีเมียม สร้างรายได้และเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจให้กับประเทศค่ะ
สำหรับ งาน Village for All ในวันนี้นะครับก็แสดงให้เห็นถึงศักยภาพของผู้ประกอบการนะครับที่กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมหรือว่าดีพร้อมเราได้ดำเนินการพัฒนามาตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมานะครับโดยที่เราได้พัฒนาผู้ประกอบการกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ผลิตภัณฑ์นะครับและเราก็ได้มีการคัดเลือกผู้ประกอบการโดยเฉพาะอย่างยิ่งในสาขาของที่ระลึกนะครับเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายต่างๆนะครับเพื่อที่จะนำมาจัดแสดงในงานวันนี้นะครับโดยสินค้าต่างๆที่เราคัดเลือกมาเนี่ยก็จะเป็นสินค้าระดับพรีเมียมนะครับซึ่งแสดงให้เห็นถึง การพัฒนาของกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมของเราที่เน้นเรื่องของการพัฒนาศักยภาพของวิสาหกิจชุมชนนะครับซึ่งกองพัฒนาอุตสาหกรรมชุมชนนะครับก็เป็นกองที่เรายกระดับผู้ประกอบการโดยเฉพาะอย่างยิ่งวิสาหกิจชุมชนให้พัฒนาสินค้าให้มีคุณภาพมาตรฐานนะครับแล้วก็มีอัตลักษณ์ที่สำคัญก็คือยังช่วยเหลือชุมชนและก็เศรษฐกิจฐานรากในพื้นที่อีกด้วยนะครับครับสำหรับกิจกรรมต่างๆที่กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมทำนะครับสุดท้ายเราจะมาจบที่เรื่องของการตลาดซึ่งวันนี้นะครับก็เป็นโมเดลที่สำคัญเลยนะครับสิ่งที่อยากให้ทุกท่านเห็นก็คือเรื่องของแพลตฟอร์มในการขายนะครับว่าเราจัดสินค้าต่างๆเนี่ยถ้าท่านเห็นดูในบูธในงานต่างๆเนี่ยเราจะมีลักษณะของการวางสินค้าที่เป็นลักษณะของดีพร้อมช็อปนะครับที่มีความเป็นพรีเมียมยกระดับสินค้าที่แตกต่างจากช็อปทั่วไปนะครับสินค้าที่เราวางเนี่ยเราเป็นของดีที่ช่วยเหลือชุมชนเราก็ควรวางในตำแหน่งที่เหมาะสมกับการที่จะยกคุณค่าของวิสาหกิจชุมชนขึ้นมาดังนั้นการจัดบูธในวันนี้เราก็เลยให้เห็นว่าถ้าเราจัดสไตล์นี้มันก็เหมาะกับการที่เราจะมาจัดในช็อปที่เป็นลักษณะของพรีเมียมในห้างสรรพสินค้าผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าห้างสรรพสินค้าดังๆต่างๆนะครับก็จะได้เข้ามาร่วมกับกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมในการที่จะเอาแพลตฟอร์มตรงนี้ไปใช้ในห้างของท่านเพื่อยกระดับสินค้าวิสาหกิจชุมชนให้สามารถส่งออกไปสู่ระดับสากลได้ครับวันนี้ก็มีความยินดีอย่างยิ่งที่มาเปิดงานในวันนี้ครับครับในวันนี้นะครับก็ งานเรามีเป็นระยะเวลา สาม วันนะครับ ถ้าท่านสนใจอยากจะมาดูสินค้าที่เป็นลักษณะของวิสาหกิจชุมชนที่เป็นพรีเมียมนะครับ ก็อยากให้ทุกท่านเข้ามาดูนะครับที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์นะครับ เราก็จัดสินค้าแสดงตลอด สาม วัน ทุกสินค้าเราคัดสรรมาอย่างดีนะครับ มีคุณภาพมาตรฐานนะครับ ท่านสามารถมาเลือกใช้เลือกช็อปได้เลยครับ